เจริญพรเคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมบางคน ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ มีเรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงนี้เนาะ ที่เป็นเรื่องตำรวจรับสวยบ้างบัญชีม้าบ้าง หรือทำเรื่องเสียหายมากมาย จริงๆแล้วคงไม่ใช่แค่ตำรวจอย่างเดียวหรอก หน่วยงานอื่นองค์กรอื่น หรืออาชีพอื่นก็ทำตัวแบบนั้นเยอะแยะเลยนะ หนัก ไปกว่าคนทั่วไปคือพระเจ้า <laughs> คือพระสงฆ์องค์เจ้านี่แหละที่รู้ธรรมะเยอะเหลือเกินแต่บ่อยครั้ง หยุดที่ทำความชั่วไม่ได้ บางคนก็ อาจจะเป็นที่เคารพนับถือของญาติโยมมากมายแต่แล้วก็พลาด บางท่านอาจจะเป็นคนที่สอนธรรมะด้วยซ้ำไป อาตมาเองก็ต้องระวังตัวเหมือนกันนะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสก็เคยเตือนไว้ว่ามาหาระวังระวังหน่อยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกศิษย์ส่วนใหญ่ที่มาวัดมาปฏิบัติธรรมก็เป็นผู้หญิงใช่ไหม แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำไป เราต้องขอขอบคุณ ผู้ปกครองที่ไว้ใจอนุญาตให้เด็กวัยรุ่น มัธยมต้นมัธยมปลายหรือเด็กมหาวิทยาลัยเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกัน ซึ่งในเดือนเมษายนนี้จะมีการปฏิบัติธรรมกัน จำนวนมากเลยเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะเป็นเด็กมัธยม รวมๆ30กว่าคน ซึ่งเขาจะมาปฏิบัติธรรมกัน2วันคือวันที่13ตุลาคมแล้วก็14ด้วยนะครับ ซึ่ง เด็กๆนี้เป็นเด็กๆที่สอบ เรียกว่าอะไร สอบแข่งขันเนาะชิงทุนการศึกษาแล้วก็ อาตมาก็เป็นคนไปสอบเองนะฮะทั้งข้อเขียนแล้วก็สัมภาษณ์ก็ขอบคุณโรงเรียนที่เอื้อเฟื้อนะโรงเรียนวัดธาตุทองโรงเรียน มัธยมบ้านบางกะปิเป็นต้นที่ จัดการเรื่องนี้ให้เนาะ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนและดำเนินการจัดสอบให้ ก็ชื่นชมทั้งสองโรงเรียนก็มีโรงเรียนอื่นๆที่กำลังจะไปติดต่อด้วยเหมือนกัน พ่อก็เตือนว่าระวังนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าใจใช่ไหมว่าระวังเรื่องอะไรเดี๋ยวก็กลายเป็นข่าวอีกอะไรเงี้ยเป็นต้น รู้หมดอะแต่อดไม่ได้เพราะอะไร ถามว่าเรารู้จริงๆเหรอว่าดีชั่วใช่เราอาจจะรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วใช่ไหมแต่เราไม่รู้ผลที่ตามมา คือถ้ารู้ว่า ไปรับเงินพนันออนไลน์แล้วชีวิตมันจะป่นปี้จะมีปัญหาเงี้ย ก็คง ไม่รับอ่ะนะคงไม่ไปยุ่งเกี่ยวใช่ไหม ถ้าไป รับเงินใต้โต๊ะ การประมูลครั้งนี้แล้วนี่ จะต้องหนี ไปต่างประเทศอะไรเงี้ย หรือถ้าทุจริตการสอบครั้งนี้จะทำให้เรียนไม่จบปริญญาตรี หรือ โกงเงินบริษัทครั้งนี้แล้วเนี่ย จะต้องหมดอนาคตในการทำงานเลยอยู่เป็นต้นหรือต้องติดคุกอย่างเงี้ย หรือถ้าไปคบกับผู้ชายนิสัยแย่ๆคนนี้แล้วชีวิตเราจะพังอาจจะต้องเสียอนาคตไป หรือบาดเจ็บ ต้อง น้ำตาเช็ดหัวเข่ายาวนานอะไรเงี้ย เราก็คงไม่ทำ แต่พอไม่รู้อนาคตหรือผลที่ตามมา เราจึงเผลอใจทำแล้วอะไรคือเหตุผลล่ะ เหตุผลสำคัญอันหนึ่งแน่นอนหลายท่านน่าจะรู้คำตอบดีเนาะนั่นก็คือกิเลสในใจใช่ไหมเอาแล้วทำไมเราถึง ทำตามกิเลสล่ะ เราก็รู้ไม่ใช่เหรอกิเลสไม่ดี จังหวะที่กิเลสมันเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่มีสติใช่ไหมแน่นอนตอนกิเลสมันเกิดขึ้นมามันไม่มีสติทั้งนั้นแหละมันไม่ใช่กิเลสไงมันปรากฏว่าเป็นเรา เวลาโกรธมันไม่ใช่กิเลสหรือความโกรธเกิดขึ้นในใจเราแต่มันคือฉันโกรธไงฉันถึงต้องด่ามันจึงต้องฆ่ามันต้องยิงมันอย่างนี้เป็นต้น ความโลภเกิดเพราะขาดสติจึงแยกไม่ออกว่าเฮ้ยมันแค่ความโลภนะ แต่มันกลายเป็น ฉันโลภอ่ะ เมื่อไหร่ก็ตามทีที่มีสติเราจะแยกแยะได้ออกว่าอ๋อฉันมีความโลภเกิดขึ้นในใจนะ แล้วเราก็ค่อนข้างจะมีอิสระเลือกได้ว่าจะทำตามความโลภหรือไม่ทำถ้ายังมีสติอยู่บ้าง แต่ถ้า ไม่มีสติเพราะไม่ได้ฝึกมา ไม่ระวังใจตัวเอง ก็จะกลายเป็น เราทำ เพราะเรา อยากได้ เราทำ เพราะเรา ไม่พอใจเราทำเพราะเราหลงผิดเราทำเพราะเรากลัวคือกิเลสกลายเป็นเราเรากลายเป็นกิเลสสุดท้ายก็ชีวิตก็พัง เพราะฉะนั้นการเจริญสติ จึงสำคัญ การระมัดระวังใจตัวเองไม่ให้ หลงไปตามกิเลสที่เข้ามาจับให้ได้ไล่ให้ทันว่าเฮ้ยกิเลสเกิดขึ้นมาแล้วนะฉันมีกิเลสเกิดขึ้นในใจนะและฉันจะไม่เอากลับมันอะไรเยอะเราก็จะเป็นอิสระ การฝึกสติดีตรงนี้แหละที่ทำให้เรารู้เท่ารู้ทันจิตใจได้เร็ว หักห้ามใจเองได้ทัน แยกแยะได้ง่ายขึ้น มีอิสระในการใช้ชีวิตและเป็นสุขสงบได้ง่ายๆส่วนคนที่ไม่ฝึกสติ ถูกกิเลสครอบงำทั้งวันก็ไม่รู้ตัว โลภโมโทสัน เรียกว่าใช้กิเลสขับเคลื่อนชีวิตตัวเอง เจ็บปวดแล้วเจ็บปวดแล้ว ปวดเจ็บ <laughs> เจ็บปวดแล้วเจ็บปวดเล่าเหนื่อยแล้วเหนื่อยเล่าทุกข์แล้วทุกข์เล่าก็ไม่เข้าใจว่าเกิดจากการที่ตัวเองไม่มีสติ หลายคนทำผิดจึงไม่ยอมรับผิด เพราะมองว่าฉันไม่ได้ผิดอะไร ฉันก็แค่ทำตามความต้องการในใจฉัน เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นฝากท่านทั้งหลายว่าหมั่นเจริญสติเป็นประจำชีวิตนี้จะได้เป็นอิสระจากกิเลสชีวิตนี้จะมีทางเลือกชีวิตจะได้มีความสงบสุขชีวิตนี้จะเริ่มเป็นนายเหนือชีวิตตัวเองได้แท้จริง ขอให้ท่านมีความสุข เจริญพร